นี้เนี่ยแม่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดเล่งและยี่นะมึง
โอ้โห อยู่ที่ไหนวัดดิ้งได้ยิน
ว่าวัดเล่งและยี่เยาวราชไงลูก
อ๋ออยู่เยาวราช
เนี่ยแม่ไปเอากระจกเนี่ยกระจกลูกแก้วเนี่ยที่เป็นฮวงจุ้ยที่เขาขายอ่ะหน้าวัดอ่ะ
อ๋อ ครับ แล้ววันนี้ต้องร้องเพลงอะไรอ่ะแม่
นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกระจกกูขาดแป๊บนึงละ เดี๋ยว
บอกให้ซื้อของแท้ก็ไม่เอา
เพิ่งเพลงแรกไปซะแล้ว ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ก็โอ้โหจริงแล้วนะ
เล็กๆน้อยๆ
ตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเล็กน้อยเนี่ยไม่เคยร้องเพลงนี้คู่กับใครนะอันเป็นคนแรกเลยนะ
แม่ก็เป็นคนแรกเหมือนกันครับ
ใช่ไหม มันปากเก่งตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะอันเนี่ยปากมันเป็นจริงๆ แม่เชื่อใช่ไหมไอ้ตุ๊ตุ๊
เสื้อมันล้ำเข้าไป
มึงจะทำอะไรกับแม่ก็ได้เหรอไอ้นี่ นี่แม่นะเว้ย
ก็แม่แต่เลยทำ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะแม่เป็นคนทำคลอด
คนทำคลอดทางขวางด้วย
อ๋อต้องขวางด้วยดูสิคลอดมันเสร็จดิฉันต้องไปยกเครื่องใหม่ไอ้ที่ดู แล้วสมัยก่อนใครเคยเห็นอันสมัยก่อน แม่นะแม่ต้องเห็นว่าสมัย โอ้ยหุ่นอย่างก็งูเหลือมอิ่มหมามัน
ลูกไง ลูกเอง
แต่อันก็มีการพัฒนาการเนี่ยพัฒนาการเด็กอะมันก็จะตูก็จะยืดนะเนาะแม่เนาะเมื่อก่อนตอนเด็กอ้วน100
ใช่
กว่าโลหูเยี่ยวลำบาก แม่เห็นแล้วสงสารไปเลย
กางเกงมันมัดเชือกแน่น
ตอนนี้นะฉี่สะดวกสบายแล้วนะลูกนะโอเค
โอเคครับแม่ครับ
จ้ะ ดิฉันเป็นคนตัดสายสองหลึงอันมา เขาเรียกว่าอะไรวะสายสะดือ
สายสะดือครับ
สายสะดือใช่
แม่เนี่ยไม่ได้ทำคลอดอย่างเดียวนะฮะกินลกหนูเข้าไปด้วย ก็เลยหน้าอ่อนเยาว์อยู่ทุกวันนี้
ใช่แม่กินลกลูกเข้าไปส่วนเอกินสายสะดือไปเอไม่มานี่
ไม่ได้มาไปเชียงใหม่
เป็นคนเดียวที่ไม่มา ลูกอะทำงานอยู่ในเมหมดเนี่ยลูกไม่รู้จักเอชยาเหรอ ที่ไหนให้มันมากกว่ามันก็ไป คนอย่างมันโถ
สปอนเซอร์เขาเข้าพอดี
แหมแต่ถ้าเป็นกูกูก็ไป
แล้ว มาของลูกก่อน
มาของลูกแม่รักลูกที่สุด
โอ้โห
รักลูกที่สุด อะ
ฝากหอมที่สิครับเขาบอก
มาหอมเองเลย ที่ โอ๊ยเดี๋ยวนะทำไมต้องเป็นธีมดอกไม้อะลูก
วันนี้เป็นเสื้อลายดอกครับธีมลายดอกครับแม่สนใจไหมชอบแต่งดอกอยู่
ไม่ถนัดแต่นิสัยได้ไหมคะ
ดอกไม้ชอบดอกไม้คนดอกไม้เป็นคนหวานหวานน่ารักน่ารัก
จ้าจ้าแต่น่ารักโอ้โหแบบต้องขอบคุณแทนอันมากๆเลยที่แบบว่า FC ของอันนะแบบแม่เมตตา คือบอกได้เลยนะว่าทุกท่านรักคนไม่ผิดขอบคุณแม่ๆทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเวิร์คพอยท์ด้วยคือที่เห็นศักยภาพและความดีในเด็กคนนี้พูดตักพูดได้เต็มปากเลยนะว่าทุกท่านรักคนไม่ผิดจริงๆเพราะว่าพี่ตั๊กรู้จักกับอันมาตั้งแต่อันยังตัวเท่านี้จริงๆนะคะ
ตอนที่แม่หนูท้องได้เดือนหนึ่งตัวเท่านี้
ใช่ แล้วแบบน่ะตอนนั้นน่ะใช่ค่ะก็เขาก็เป็นเด็กดีแบบนี้มาตลอดแล้วเป็นเด็กที่แบบสนุกสนานพูดจาแบบว่าให้คนรอบข้างนะมีความสุขแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนแม้จะดังขนาดไหนมีแฟนคลับทุกคนเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยลูกถึงเจริญเจริญ
ขอบคุณครับแม่
จริง
แม่ถามอย่างหนึ่งแม่กับแม่ไฮเคยวิ่ง อย่างนี้ไหมเคยวิ่งชนกันไหม
ลูกจะบอกว่าระหว่างนมกับพุงอันไหนเจอกันก่อนใช่ไหม
รู้ทันอีกแล้ว
เดี๋ยวไว้ไปทำนะ
ลองทำดูนะ
เดี๋ยวสักอันหนึ่งสักอันเดี๋ยวเจอมันจะดูดิ
สามตัวบนต้องทำนะ
แม่จริงๆแล้วแม่ก็อยากให้ไฮเนี่ยมันแบ่งนมมาให้สุนารีบ้างเหมือนกันนะ
ได้
เห็นเขาตัดพ้อในเฟซเขาอะ
เห็นคุณสุนารีเข่าบวมไหม
เฮ้ยเป็นไรอะ
ไม่ใช่เข่านะ พอดีกางเกงใส่เข้ามาแล้ว มันถึงนู่นแล้วอะ คุณสุนารีอะ
โอ้ นมเล็กแล้วยังจะยานอีกเนาะแม่คุณ
ถึงเข่าแล้ว
มีแค่นั้นยังอุตส่าห์ยานอีก โอ้โห
แล้ววันนี้ไม่ต้องร้องเพลงของคุณสุนารีด้วย
ฮะ เอาเพลงต่อไปเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ ทำไมสุนารีได้ร้องเพลงตัวเองและแม่ไม่ได้ร้องเพลงตัวเอง ทำไม
ท้าทายความสามารถ คุณทำไปเท่าเขาไหมล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าใจลิขสิทธิ์เพลงแม่มันจะแพงกว่าของเขา แล้วจริงๆแล้วคือเพลงแม่มันเป็นเพลงที่ร้องยากอะลูกเข้าใจป่ะ
ครับ
นี่เราก็เลยต้องหาเพลงที่บอกแม่ร้องตามก็ได้ก็เลยเอาเพลงง่ายๆกันแล้วกัน
ใช่ เพลงง่ายๆแล้วกัน
ใช่มอไซค์นุ่งสั้นเนี่ยไม่ต่อไปถึง5 นาทีนะไม่บอกตรง
นั่น เราต้องเต้นมากเขาเพราะว่าใน MV เขาเต้นไง นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเขาเต้นไง
ทุกคนอยากจะให้มีเวลาก็ไปลองดูไปดูนะคะย้อนไปดูใน YouTube อะมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นสุนารีร้องเพลงเพลงที่เร็วที่สุดในชีวิตของเขา มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ยังไง
เองร้องสิ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนป่าตะไคร้จะป่าหรือไรคนที่ทะเล
เนี่ยมันสุดในชีวิตเขาแล้ว
ไม่เท่านี้นะ
แค่นี้
สงสารเข่าเขามากเลย
อีดอกแดนเซอร์ข้างๆนะ
แต่ตัวนักร้องเป็นยังไงนักร้อง มันยังไม่ตื่นดี มันยังไม่ตื่นดี
กูดูนั่งดูมิวสิกวิดีโอนั่งดู MV กูหมั่นเขี้ยวมาก อยากจะหยิกกีมากๆเลย เต้นไปได้กี่แค่นี้ข่าวอะแค่นี้เนี่ยมันสุดแล้ว
เดี๋ยวแม่จัดเลย มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ยังไงก็ต้องขออกราบให้คุณสุนารีด้วยนะครับว่าไอ้ตรงนี้มัน <laughs> ไม่กลัวเลยค่ะมาเลยค่ะอยากให้มามากเลยตอนนี้นั่งปลูกผักกูรู้
เขาชอบ
นั่งปลูกผักเฝ้าจังเลยต้นมะเขือยาวเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ต้นมะเขือยาวเนี่ย
เน้นอยู่ต้นเดียว
เน้นอยู่ต้นเดียวอ่ะ
เอ้ยรู้ทำไม
ไอ้อย่างอื่นก็ปลูกนะแต่กูเห็นประคบประงมแต่ต้นมะเขือยาวเนี่ย
ข้าวโพดคงข้าวโพดแคะก็ไม่เอาเลย
เออไอ้ต้นผักคงผักแคลอะไรก็ไม่จะสนใจแล้วรดน้ำแล้วไปแต่มะเขือยาวเนี่ยโอ้โหนั่งประคองลูบแล้วลูบอีก
เอามะเขือยาว เขาอาจจะชอบพันธุ์นี้
อย่าให้รู้นะ นี่น่าช่วงนี้แบบโสดนานมากเลยไม่สนใจแล้วอ่ะ เดี๋ยวนางคงค่อยๆพัฒนามะเขือยาวอีกหน่อยกูว่าเป็นมะระ
คนละ texture คนละ texture
ผิวเลี่ยงผิวคุกขา ต้องอะไรมาเนี่ยลูก
ไปดีกว่าไปดีกว่าแม่จัดเลยมอไซค์นุ่งสั้น
เองเนี่ยจริงๆเลย ใช่เดี๋ยวลูกไปพักผ่อนอ่ะ
โอ้ย นี่
แม่จะตูบอกว่าเดี๋ยวอ้ำไปพักผ่อนนะเดี๋ยวแม่ร้องเพลงนี้ให้ก่อน
มา ได้ ใช่มือเมื่อกี้จับเกือบได้มวยเลย ไปดีกว่า ฝากไว้ทีกับแม่ตั๊กครับ
จ้าขอบคุณอ้ำมากลูก